อ้าวสวัสดีครับผม Coolerist ครับจากจอยสติ๊กนะครับอันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษคือ
สวัสดีครับ ไอ้เย่
87654 เป็นแอดมินลับที่ไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนมาก่อนเลยและแน่นอนวันนี้เห็นโลโก้นี้เราอยู่กับเกม
87654
Destiny เกมที่น่าจะ เป็นที่รอคอยกันไม่เยอะที่สุดก็เกือบเยอะที่สุดแล้วในปี
ของเรามวลมนุษยชาติ
ประมาณนั้น
น่าจะมีพวก
อัน
สาวก ของโซนี่แอบหมั่นไส้
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็นเกมของคนทำฮาโล
อ๋อ อันนี้นะผมแทบจะลืมแล้วนะเนี่ยโอเค โอเคใช่ครับ Bungie คือสตูดิโอที่ทำ Halo มาก่อนให้โด่งดังบนเครื่องของ
ใช่ แล้วก็
Microsoft ตอนนี้เขามากับโปรเจกต์ใหม่คือ Destiny
อ่า
ผมเล่นครั้งล่าสุดคือเล่น Alpha Beta ข้ามเพราะ ไม่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เยอะ
คือบอกตรงๆว่าผมไม่ได้เล่นเพราะตอนนั้นมาริโอคาร์ทออก ไอ้ยา
<laughs>
ชัดเจน
ผมไม่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เยอะเพราะว่าแบบตามข่าวสารมากๆพอรู้เนื้อหาของเกมหมดแล้วพอมาเล่นจริงแล้วมันจะแบบไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่นะครับ
อ่า
อันนี้87654เขาไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไม่
เขาไม่เคยสนใจมันเพราะมาริโอคาร์ทออก
ไม่ ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรโอเค
รู้แค่มันเป็นเกม Halo เปลี่ยนแพลตฟอร์ม
เรามาเริ่มต้นใหม่กันเลยแล้วกัน
อ่าเกมนี้เน้นออนไลน์ใช่ไหมเอ่ย
โอเค เน้นออนไลน์เป็นหลักครับเขา
ใช่
กำหนดนิยามของเขาแปลกๆว่าเป็น share world อะไรของมันซึ่งผมว่าแม่งไร้สาระจริงๆแล้วมันก็คือ
อืม
MMO แหละคือมันคือเกมออนไลน์อ่ะแต่เป็นเกม shooting อะไรประมาณนี้
โอ้
เริ่มต้นมาก็อย่างที่เห็นครับมี3คลาส Titan ซึ่งเป็นสายแท้งสายบุกบูตะลุย
อ่า
Hunter อันนี้สายตุ๋ยสาย sniper สายลอบสังหารแล้วก็ Warlock เป็นสายนักเวทก็เหมือนกับ RPG เลยท
อันั่นี้
วๆไป
อันนี้ถามใน ผมเป็นคนเล่นเกม สไตล์ญี่ปุ่น มีตัวผู้หญิงให้เลือกไหม
มีดิเดี๋ยวผมลองสร้าง
X ไหม
X ไหมไม่ X ผมเข้าใจว่าคือ
เอ้ย
คนชอบอนิเมะญี่ปุ่นมันต้องมาแนวเซ็กซี่นมตุ้มหรือ
ตุ้ม ฝรั่งฝรั่งต้องตุ้ม
ไม่เอาจริงๆแล้วคือถ้าผมสังเกตแนวรสนิยมทางเพศของคนญี่ปุ่นนะ
เฮ้ย
มันจะ มีแนวแบบแนวโมเอะแนวโลลิ
อืม
แล้วก็มีแนว พี่สาวแบบ XX หน่อยเซ็กๆหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าฝรั่งเขาไม่นิยมอะไรเขารู้สึกว่ามันไม่สมจริง
ใช่ เออนะทำไมวะ
ผู้หญิงออกรบได้มันจะไปสะโอดสะองได้ไงมันต้องกล้าม
เฮ้ยมึงไม่ได้ดูไอ้ผู้หญิงขี่รถถังอะสิ
เรื่องอะไรวะ
อืม
เรื่องผู้หญิงขี่รถถังคืออะไร
มันเป็นขบวนการรบขี่รถถังนะเว้ย Panzer Girl อะไรสักอย่าง
โอ้ช่างแม่งเหอะไม่เกี่ยวอะไรกับเกมเลยพอละเรามาสร้าง Titan กันก่อนแล้วกันเพราะผมเป็นสายบู
เนี่ยนะ
เนี่ยตัวผู้หญิงเขาครับ
เย็ดเค Mass Effect มาเกิด
อ้าวใช่สิแม้เพจขายดีไง เดี๋ยวมันมีเผ่าให้เลือก Human Awoken Exo เราเป็น
อื ม
Human ก่อน
EXO นี่เป็นวงเกาหลีป่ะ
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงโพสต์ว่าจะไปให้เขาตืดอะไร
เออ จ้า
ทุเรศไม่เอาละพอ โอ้อะไรเลือกหน้าเลือกตา
เนี่ย ไหนลองผิวขาวดิไหนลองให้ผิวมันขาวๆดิ
ผมชอบผิวแทนนะ
เออผิวขาวแม่งตุ๊ดไปเลย
ตุ๊ดตุ๊ดมันต้องดำๆหน่อยไหม
แม่งเทรนวะ
มันถึงจะเร้าใจ
เฮ้ยผมซุปเปอร์ไซย่าเลยแม่งโคตรผมทองผมทองผมทอง
ไม่เอาเซียว พี่
เสียวอะไรวะ
พี่เป็นแว้นเหรอ อ่า
เฮ้ยเวลาทำตัวเกมออนไลน์ทำตัวผมแดงนะเว้ยแม่งโคตรเท่ คิดว่าเชื่อว่าทุกคนต้องมีแนวของการทำตัว
หล่อสุดแล้วเนี่ย
มันการทำตัวนี่บอกบุคลิกบอก รสนิยมของคนทำ
บอกยังไง
ก็ชอบตัวธรรมดาธรรมดาแสดงว่าเป็นพวกงอๆในสังคม
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ดีนี่ก็มั่วไป
โถ
มาแล้วบันจี้
นึกว่าจะมีสาระจะดูไหมจะดูไหมดูดีกว่ามั้ย
เขาอยากดูกันไหมล่ะ
ดูเงียบๆดีกว่า
จริงๆในอวกาศไม่มีเสียงนะ พูดทำไมวะ
<laughs> จะเอาสมจริงมากไปนะ
มันเขาคือ
Planet มา ดาวอังคารครับ
ไม่ใช่ดาวศุกร์เหรอ
ดาว
อ้าวเอาให้โทรเป็นภาษาจีนนะ
มา ในยุคปัจจุบัน
ดาวอังคารนี่หากินได้จนกว่าคนจะไปถึงก็เปลี่ยนดาวไปเรื่อยๆ
ก็รู้กันแค่ในระบบสุริยะจักรวาลก็มีอยู่9ดวง10ดวงนี่แหละ
ไม่แต่เกมไหนแม่งก็มาดาวอังคาร เหมือนแบบทำง่าย spoil หน่อยปะมัน
spoil อะไรอ่ะ
มาทำอะไรกัน
ผมไม่รู้เรื่องนะอันนี้เดาจากทรงก็ดูว่าจะเป็น
อ่า
ทีมสำรวจ
เรา
น่าจะแบบมาสำรวจดาวอังคาร
ก็มายิงกับเอเลี่ยน
พก M4 มากะจะยิงอะไร
เออว่ะแม่งใช้อาวุธโคตรหรูเลยฮะ
<laughs> กะจะยิงอะไร
สำรวจอวกาศ
แล้วก็มาเจอ
อ๋อ
ดาวยักษ์
ทรงกลมภูมิปัญญาแม่งโคตร
Destiny
ชะตากรรมชะตากรรม
อลังการงานสร้าง
นี่ที่เราดูกันเป็นของ PS4
ใช่ใช่ใช่
PS3 มัน drop ไหม
The Traveler,
เคยเห็นไหม
ไม่เคยลอง
and its arrival
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครลองของ PS3 ให้ดูเลย
forever.
มันน่าสงสารมาก
เออว่ะ
Great cities
ทุกคนลืม
ใคร cast ก็ ไม่ PC ก็มาเล่น PS4 กันหมดเลย
Mercury became a garden world. Human lifespan tripled. It was a time of miracles.
We stared out at the galaxy and knew it was our destiny to walk in the light of other stars. But the Traveler had an enemy, a darkness which had hunted it for eons across the black gulfs of space. Centuries after our golden age began, this darkness found us. And that was the end of everything. But it was also a beginning.
ผ่า
อะไร เสียง เอฟเฟกต์ยังไงเห็นไตอะไรเนี่ย
ทำไมทางฝั่งฝรั่งถึงให้ความมืด เป็นพวกชั่วร้ายพอมีเกร็ดอะไรตรงนี้ไหม ทุกเรื่องสังเกตได้
ผมว่า มันคงมีราก ลึกสุดมาจากศาสนาพี่ไบเบิล ก็คือ
ก็คือเขา
เริ่มต้นมีแต่ความมืดแล้วพระเจ้ามาสร้างให้มีแสงสว่างเลย
งั้นปิดไฟก็ชั่วสิ
ไม่ใช่ไง โอ้
ต่อ
Cosmodrome โอรัสเซียรัสเซียเก่าโลก
รัสเซียใหม่คือ
มันคือรัสเซียที่ล่มสลายไปแล้ว เผื่อใครจะไม่รู้นะฮะนี่เกมเกิดในอนาคตนะฮะ ใส่ชุดอวกาศกันขนาดนี้โถ
แสดงว่าโลกต้องผ่านการถูกทำลายอะไรประมาณนั้น
ดูจากสภาพแล้วรถพังผุเต็มไปหมด
รถเป็นสนิมด้วย
ไอหุ่น buddy drone
อ๋อไอหุ่นนี่เอง
ในเกมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรไม่รู้ในเกม
เขาบอกว่าชื่อ Ghost นี่
ใช่ประมาณนั้น
มันจะเป็น limited แถมมากับชุด Ghost Edition
นักพากย์ที่ให้เสียงไอหุ่นตัวนี้คือ ปีเตอร์ดิงเกลต
อ๋อ
พูดแล้วไม่มีผู้ชื่อจริงไม่มีคนรู้จักเขาคือไทเรียนเลนิสเตอร์ <laughs> จะ
ถ้ายังไม่รู้จักไทเรียนเลนิสเตอร์เขาคือไอ้ด็อกเตอร์ในไอรอนแมน3ใช่ป่ะ
ไม่
อเวนเจอร์
ปัดโถ ใช่เหรอ
ในกัปตันอเมริกา
เขาเล่นด้วย
กัปตันอเมริกาที่เป็นผู้ร้ายตัวเตี้ย
ฟอร์เรนเป็น
ผู้ร้ายหน้าญี่ปุ่น มันมีการเหยียดเชื้อชาติแฝงอยู่ในเกมหรือเปล่า สังเกตว่าเกมฝรั่งต้องมีตัวเฮล เกือบทุกเกม
หมายตัวบอกว่า
ตัวสอนว่าเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็เป็นเสียงลอยๆมาเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นตัวเป็นตัวมีพยายามหาเหตุผลให้กันว่าเฮลมันมาเฮลทำไม
อ๋อ
You're alive.
น่ะ
You don't know how long I've been looking for you. I'm a ghost.
เนี่ย
Actually, now
เกมญี่ปุ่นไม่มีเหรอ
ไม่มี
มอนฮันก็มี
นั่นมันขายฝรั่งไงถ้าเป็นเกมญี่ปุ่นจริงๆนายเดินมานายก็ต้องหาเองแล้วชีวิตนายทำอะไร
อื ม มอนฮันอะไรมันเนี่ย ผมว่ามันมีแต่เราอ่านกันไม่ออกมากกว่าผมว่ามันเป็นเกมยุคใหม่อ่ะมันเป็นวัฒนธรรมของเกมยุคใหม่ที่แบบ
อ๋อ ไม่
ค่อนข้างจะ user friendly คือทำให้คนเล่นง่ายไง
อืมแล้วถ้าเล่นไม่ผ่านก็เล่นให้ดูแม่งเลย
ถ้าเล่น ถ้าไม่สอนเฮียอะไรเลยพี่ก็จะไปเจอเกมแบบ Dark Souls Limbo เฮียอะไรเงี้ยไม่บอกอะไรคุณเลย
เอาแต่พวกนี้มันจะใช้หลักของเกมสากลไง
คืออะไรเกมมัน
คือเกมทุกเกมใช้อย่างนี้หมดเหมือนเราเล่น first person เราใช้ปุ่มเหมือนกันหมดทุกเกมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่เกี่ยว เราจะซีเรียสกันทำไมเนี่ย
เพื่อ โดดสูงจัง
จุดเด่นของ Halo คือโดดแม่งโคตรสูง
โหนี่เพิ่งจะเริ่มเกมนะยังไม่มีพวก jetpack อะไรพวกนี้เลยนะ วิ่งเร็วมากวิ่งไม่เหนื่อยด้วย วิ่งได้ยาว
เคยเล่น Halo ไหม
ๆเล่นครับ
รู้ใช่ไหมว่ามันกระโดดโคตรสูงเลย
ครับรู้ครับ
นี่อ่ะ มันคือ
มันก็ใส่ชุดอะเนาะ
อืม
ไม่เห็นมีอะไรเลยข้างบน
อยากให้มันมีอะไร
เราก็บอกว่ามันอยู่ข้างบนไงก็นึกว่าจะแบบ มีผงมีผีอะไรก็
อาจจะต้องยืนอยู่สัก3 นาทีจูออนโผล่มา
หึ อ๋อ
ข้อมูลคร่าวๆในเกมนี้เรารบกับใคร
เอ่อ แหมอธิบายสั้นยากเลยคือ มันเป็น
เมื่อหมื่นปีที่แล้วมนุษยชาติเกิดขึ้นมาเพราะแอปเปิล
พี่ ไอทรงกลมอันนั้นน่ะคือ Traveler เหมือนกับที่เขาบอกมาว่า
ส่งปัญญาอ่าฮะ
เมื่อตอนต้นเกมอะเป็น Traveler
อ่า อ๋อ
มันทำให้วิวัฒน์เขาเรียกอะไรเทคโนโลยีของมนุษย์มันก้าวกระโดดเสร็จแล้ว
อ่าฮะ
ตัว Traveler เนี่ยมีศัตรูซึ่งตามสู้กันอยู่ซึ่งเข้าใจว่าคงจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ศัตรูต่างๆในเกมรู้สึกเขาเปิดตัวมาสี่ห้าแบบผมว่าจำไม่ได้มีตัวหนึ่งชื่อ Fallen อะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็ต้องคอยรบกับพวกนั้น
อืม อ่าฮะ อื ม อ๋อ แล้วมันจะมีแบบแปลงร่างแบบไอ้มดแดงไหมฟอร์มใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆจะไปกันใหญ่
แล้วชุดเกราะอะชุดเกราะคง mod มันเป็น loot เกมอะครับ
อืม
มันเป็นเกมที่แบบ
มาแล้วมาแล้ว
ต่อยแม่ง
คือไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ พอเป็น loot เกมแล้วมันก็เน้นพวกเก็บอาวุธเก็บชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน Diablo อ่ะอุ้ยเชี่ย นี่แน่แม่งกูตกใจ
ขวัญอ่อนนะตอนเล่น PT กรีดลั่นห้องป่ะ
กรี๊ดสิไปดูวิดีโอที่ผมอัดสิ แม่งน่ากลัวชิบหาย
เดี๋ยวตอน PT เราจะปิดไฟเล่น
ไม่เล่นแล้วผมคุย
ตอน Silent Hill
ผมคุยกับทุกคนเรียบร้อยแล้วแม่งกูไม่เล่น
อะไรวะ
ใครอยากเล่นมึงเล่นไปเลยกูไม่เล่น
แค่ขนหัวลุกเอง
ไม่เอา โอ้ผมมีเกมอื่นเล่นเยอะแยะไม่เอาอะ
โอ้โห ทนได้เหรอ
นี่แน่โอ้อยู่ตั้งไกลยังต่อยโดน
เฮ้ยทำไมแม่งต่อยหนักจังวะ
ก็คา Titan ไงมันเอาไว้ต่อย
อ๋อคัดควายคัดควาย
ใช่คาอึดถึกทน พี่ไปเรียกเขา คาควายน่าเกลียด
ตึกทนแต่ว่า ไม่ค่อยมีลูกเล่น
ก็น่าจะพอมีละมั้ง วันนี้เราได้ shotgun
อืม
เย่
Trip mines! Don't touch them.
ไม่ได้แดกกูหรอก
ศพมันจะนอนอยู่อย่างนี้หรือหายไป สงสัยทำไมวะ
โอ้โห shotgun แม่ง สายทุเรศจัง
อ้าว shotgun มันต้องสายดิปกติ
มันสายถ้าแบบยิงทีมองเพดานเลยเนี่ย
เลเวล shotgun ยังต่ำอยู่ว่าเอา
ก็น่าจะใช่อะ
แม่งสะบัดแสดงว่า Titan ตัวนี้แรงอย่างน้อยโอ้ยแม่งต่อย
ต่อยแม่ง
ใครเปิดเพลง
มันสิ มันเป็นเพลงในเกมไม่เกี่ยวอะไรอะผม
ไม่จริงแล้วใครเปิดเดินเดินอยู่เนี่ยไอโกนั่นเหรอ
เป็นในตัวนั้น เฮียแม่งนอกจากมึงจะคอยนำทางกูแล้วมึงยังเป็นดีเจด้วยเฮียจันไรจริง
เออ
โอ้มาใกล้ๆหน่อยได้ไหม ตอนเฮียปืนกระสุนหมด
มันก็โคตรใจดีนะเอากระสุนแบบเดียวกับที่เราใช้มาให้อ่า
อุ้ยเชี่ย
ไอ้จ่า ไอ้จ่า สะบัดซะมึนหัวเลยวะ
มันถีบเกิน
แม่ง
มานี่มานี่มานี่มาต่อยมา นี่แน่ นี่แน่เอาไหม นี่แน่ เชี่ย เฮ้ย นี่เล่นแบบโง่เง่าที่สุดเลย
The
เล่น ไล่ยิงครับ
Fallen Place than I thought. Just a little bit further.
Multiplayer นี่เราต้องเล่นไปสักพักใช่ไหม
รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเขาจะ ต้องให้เล่นเนื้อเรื่องไปพักหนึ่งก่อนครับถึงจะเล่น multiplayer ได้
อืม เพื่อทำความคุ้นเคยกับระบบมัน
ใช่ไม่งั้นเขากลัวคนเล่นจะ
มันถึงก็
เล่นแล้วโดนยำ
อืม
There's got to be something we can fly out.
นี้จากลักษณะคำพูดแล้วเหมือนเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่เชี่ยอะไรเนี่ย
อ่า มาแล้ว อะไรมา
ไม่รู้ คือ
Fallen ships, this close to the surface.
เออ
Move!
ทางไหนล่ะ
ยิงยิงแม่งเลยน่า
ไม่เห็นมีตัวอะไรออกลงมา
น่าจะลงมาเล่า
โอ้ ปืน
หน้าตาแม่งเหมือนกันหมดทั้งดาว
โอ้เชี่ยทำไมกูกากงี้เนี่ย
เพราะแคสเกมอยู่ว่ะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นกล้องไหนวะกล้อง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไหนหมดแล้ววะ
ไอ้เกมนี้เราขึ้นฐานขึ้นหุ่นเหมือน Titanfall ได้ป่ะ
ไม่มี
หรือว่ากันลุยแม่งเดียวๆเงี้ย
มีหลังๆเห็นเหมือนมีเรียกมอเตอร์ไซค์มาขี่ได้
มาใส่
ใช่
แค่
ไหนวะยิงกูมาจากไหนเนี่ย เอาไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลัง
ไม่มีแผนที่เออวะ
ไม่มี โอ้ยเชี่ย
โอ้ยโอ้ย
ใช่เหรอใช่เหรออ๋อไม่นะ จะโชว์กากตั้งอะไรกันตั้งแต่ต้นเกม โอ้ยเชี่ยเลยเครื่องระเบิด
โอ้นี่ไงเรา
ศัตรูแม่งฉลาดครับเหมือนเฮโลครับใคร
ใช่มันเหมือนไอ้เทโลภาคล่าสุดอะ
ใช่ศัตรูมันฉลาดนะ
เออมาเหมือนกันเปียบเลย
แล้วก็มันทีมเดียวกันเนาะ ผมว่าดีนะผมว่าดีนะเป็นจุ
ถ้าเป็นคนที่ชินน่าจะดี
ดที่ signature มันไม่เกี่ยวกับชินหรอกพี่คือ มันศัตรูยากเนี่ยมันทำให้มันเล่นแล้วมันกว่าแบบ
อืม
ศัตรูที่ดาหน้ามาตายแบบ Call of Duty อะไรอย่างเงี้ยมันอะไรไร้สาระ
จริงๆจริงๆ Call of Duty นี่ในหมู่คนเล่น First Person เนี่ยตอนนี้มันอยู่เกรดระดับไหนละห่วยลงดีขึ้น
เหี้ย มันผมว่ามันไม่ได้ว่า
อยู่กับที่
ดีขึ้นหรือห่วยลงอะพี่มันคือคนที่ชอบอะ
อืม
คนที่ชอบก็ยังรู้สึกว่ามันโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า ส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักนะก็จะหนีไป
อ่า
Battlefield กันหมดแล้วล่ะ
นะเหมือนคนเล่น Winning แล้วหนีไปฟีฟ่าใช่ไหม
ใช่ใช่
แย่ว่ะ
เอายังมีตัวไม่หมดอีกเหรอ
Signs of an old jump ship. Could be our ticket out of here.
หวัดดี ต่อยแม่งมาดิเออ
ทำไมเราอึดจังวะ
เดี๋ยวค่อยว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยอัพช่างมันปึ๊ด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  ไปทางไหนอ่ะ อ๋อนี่
ทำไมมันไม่มีแผนที่ เยอะมากอะ
ว้า เออ
พวกนี้มันมาล่าเราหรือว่ามันมาสำรวจ
มันคล้ายๆกับว่า เราเกิดมาในดาวของมันนะครับ
อ๋อ
เรามาบุกถิ่นมันอยู่เนี่ย
ถ้าเราเดินเฉยๆไม่ยิงมันมันก็ไม่ทำอะไรเราใช่ไหมตอนแรก
ไม่ใช่สิ
เอ้าดูมันไม่ make sense เลยอยู่ๆแล้วโผล่มาแล้วก็โดนมันมารุมกระทืบ
อืม เราต้องมายึดยานจริงด้วย
แล้วก็เดี๋ยวก็ออกจากดาวใช่ไหมแล้ว Titan ก็ขึ้นโคตรเท่
โอ้พระเจ้าจอร์จ เฮียไปไหนแล้ว ศัตรูมันยังดีนะดูโง่ๆดี
มันแรกๆก็เปล่า
ใช่มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละยากกว่านี้ก็ไม่มีปัญญาสู้นะครับ
เฮ้ยแต่ Halo มันยากแต่แรกเลยนะเว้ย Halo แม่งหาอะไรก็ไม่รู้โคตรเก่งเลย
มันไม่มีเก็บเลเวลนี่นะ เอาละ เหลือมึงกับกูตัวตัวแล้วอ๋อ เหี้ยวาร์ปหาย
โอ้แม่ง warp ด้วย นี่ไงทั้งเจองี้ทั้งฝูงเนี่ยเอาลงเอ้ย
เอาเชี่ยแม่ง ต่อยแม่งเลย
เอาละเอาแถม
เอาเชี่ยมีอีก
เอาละ เรียบร้อย
เออ ปวดหัวไหม
เออมึนๆว่ะ
มันอยู่ที่วิธีเล่นของผมมากกว่า <laughs> คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมแล้วล่ะ
มันต้องเดินนิ่งๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันกระโดดกระโดดกระเดกไปแล้วกูจะรอดไหมว่านี่ไปเล่นเนี่ย
เอาหน้าเดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วมันเล่นได้พร้อมกันหลายคน
โอ้ ก็อ้วกมันหมดอ้วกกันเป็นฝูง
มีคนช่วยไง ก็อันนี้เล่นได้สักนี่เกิน15 นาทีแล้วดูแล้วมีอะไรพิเศษไหมมีอะไรแตกต่างไหม หรือยังไม่เจอ
เพราะมันเหมือน Halo นะ
อืม
เหมือนมากด้วยทั้ง mechanic ทั้งลักษณะการเล่นทั้งบรรยากาศ
อืม
เหมือนแบบ
ก็
มันจะทำ Halo มาขายแพลตฟอร์มอื่นแต่แต่งให้มันเนียนๆซะหน่อย
อืม อันนี้เป็นความคิดเห็นของคนที่
จากคนที่เคยเล่นมาจากเคยเล่น
อ่า
Halo มาตลอด
โอเค ได้ครับ นี่เรากำลังจะ ต้องหนีจากที่นี่แล้วเพราะดูตัวแม่จะมา
โอเค
น่าสู้ดีออกเท่นะ
เจ๋งว่ะดูแล้วคิดถึง Metroid ถ้าเป็นตัวเมียก็เป็นซามุสเออว่ะเดี๋ยวคืนนี้กูไปแต่งเป็นซามุสเดี๋ยว
เฮ้ยมีตัวดักดู
นี่
มีตัวดักซุ่มดูเราอยู่
โอ้โห ตัวเมียด้วยนะเนี่ยดูตูด
น่าสนใจนะเรื่องราวจะเป็นยังไงขมวดปมโอเคเทปนี้จบแค่นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้าครับ
โอเค มึนบอกให้มึนจริงเนี่ย หรือเพราะมึงวิ่งไปกระโดดไป